เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนะครับ เขตนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ แล้วทีนี้เกมมันมีอีเวนต์ใหม่เข้ามา เนี่ยครับ จะได้ ผมว่าน่าจะได้ หกสิบ เนี่ย มันมีบอกอยู่ หกสิบ Primogem นะครับ Primogem ก็เอาไว้เปิดกาชานะ อ่ะ เอาเป็นว่าช่างมันก่อนนะครับ วันนี้เราจะลองมาส่งอาหารกัน ผมไม่รู้นะ ว่ามันจะส่งอะไรยังไงนะครับ อันนี้
Nope.
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ผมยังไม่มีแน่เลย อันนี้มีไหม อันนี้ก็ไม่มี น่าจะมีแค่เนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองทำนะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันไปส่งยังไงอ่ะ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ก็ให้มาหาคนนี้นะ ยินดีต้อนรับ จะรับอะไรดี โอเค กดอันแรกไปครับ อ่ะ โอเค เราคุยไปแล้วกัน ฉันจะรีบส่ง ยังมี โอเค เราส่งไปเลยครับ ดูซิว่ามันจะมีกฎอะไรมั่ง เริ่มส่ง สาม สอง หนึ่ง ไป วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้นะครับ อ่า โอเค วิ่งไม่ได้ อย่าวิ่งเกินไป อย่าใช้เครื่องร่อนเวหา และอย่าเข้าร่วมการต่อสู้ กระโดดได้ไหม กระโดดได้ โอเค กระโดดได้ งั้นเราต้องเดินไปอย่างเดียวนะ ถ้างั้น รับหน้าที่เป็น Grab Foodpanda แล้วก็ Ghost Rider อืม Ghost Rider ไม่น่าเกี่ยว
Say what?
Teleport Teleport ได้นี่ เอาก็ teleport ได้นี่ เขาไม่ได้ห้าม teleport ใช่ไหม เออ ก็ teleport มาดิ กระโดด เออ teleport มาก็จบแล้วปะ เออ ไม่เห็นยาก แต่เราต้องห้ามตีกับ monster ด้วยนะ เขาว่างั้น ที่ห้ามใช้เครื่องร่อน อ่า อ่า เดิน ผมเดินลงไปเฉยๆเลย ผมไม่กดโดดเลย เดินอย่างเดียวเลยอ่ะ แต่บางทีอาจจะต้องกระโดด เขาห้ามปีนด้วยใช่ปะ โอเคครับ โอเคครับ ต้องกระโดดไปแบบนี้ครับ โอเค ห้ามปีนนะ ถ้าเกิดปีนนี้จบนะ บอกเลย โอเคครับ ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงละ เราอย่าไปตีกับ monster นะ โอเค สวัสดีครับคุณลูกค้า ถามจริง มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยหิวจังเลย อาหารที่สั่งทำไมยังไม่มาส่งอีก ก็มาแล้วนี่ไง บ่นอยู่ได้ อัน นี่ในที่สุดก็มาส่งสักที ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ครับผม ขอบคุณมากนะ ฉันขอรับ ฮาชบรนไปก่อน จานนี้ไปแล้วนะ จ้า จ่ายตังค์ด้วย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอ้ค่าอาหารสามหมื่นเลย ถึงว่าล่ะ อ่ะเราไปลองเมนูต่อไปกันดีกว่า มันคืออะไรมั่งเดี๋ยวดูก่อน นี่ไง ใช่ปะ เออเนี่ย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 ใช่ใช่ใช่ขาดอะไรเนี่ย ซื้อได้จากร้านขายของชำ ขาดนมวัวสาม แล้วก็ขาดเต้าหู้สองโอเคไปซื้อครับ นี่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 จากร้านนี้น่าจะใช่นะ นมวัว นมวัวสาม โอเคใช้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับถูกมากแล้วก็ เต้าหู้เอ้าไหนเต้าหู้อะ เต้าหู้ทำยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ เต้าหู้ เดี๋ยวผมรับอันนี้ก่อนเต้าหู้ทำยังไงอะ ทำยังไงถึงจะได้เต้าหู้ อ๋อ โอเคโอเค มาตรงนี้ครับ เต้าหู้มาตรงนี้เอ่อ โอเค มาที่เมือง เขาเรียกว่าหลี่เย่ใช่ไหม มันอ่านว่าหลี่เย่ได้ไงวะ ลี่หยูอ่ะ ลี่หยู <laughs> ช่างมันเถอะ เอ่อร้านค้าอยู่ไหน โอเคผมเจอร้านซื้อเต้าหู้แล้วนะมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่แถวนี้นะครับตรงนี้เลย โอเค เราก็เข้าไปที่ร้านค้าครับ แล้วเราก็มาซื้อเต้าหู้เท่าไหร่นะ สองอันเหรอ โอเคน่าจะใช่นะ แล้วต่อไปก็ ทำอาหารกันครับ ร้านอาหารอยู่ตรงนี้มีห้องครัวไหมจ๊ะ ขออนุญาตนะครับ โอเค ที่เราต้องทำคือ อืม อันนี้ใช่ไหม โอเค มีอันนี้จานหนึ่งแล้วก็อันไหนอีกอันหนึ่งอะ อืม อันนี้ โอเค อยู่นี่ โอเคทีนี้เราได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็กดที่ตรงนี้ แล้วก็ รับภารกิจครับ โอเค ไปทางแถวๆนี้ ว้าไป ทางเอ่อ กระโดดได้ใช่ไหม เอ้ยแต่ไม่ต้องโดดหรอกเขาน่าจะอยู่ในนี้แหละมั้ง อ่าเจอแล้วครับโอ้มันก็ไม่ยากนี่ ง่าย เพื่อนผมมันบอกว่ายากนะผมก็เลยเอ๊ะคิดว่ามันยากจริงๆเหรอก็ไม่ได้ยากนะครับ ฮะ เอ้านึกว่าส่งเสร็จแล้วเอ้าตายละ ห้ามลงน้ำด้วยใช่ไหม เดี๋ยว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  โอเคสรุปห้ามลงน้ำโอเคจำไว้จำไว้จำไว้โอเค เดน เดินรอมาตั้งนานอาหารที่สั่งก็ยังไม่มาส่งอีก โอเคแล้วผมส่งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ผมแก้ปัญหาการเหยียบน้ำด้วยการทำอย่างนี้เว้ย ให้เคยะปล่อยน้ำแข็งไปนะครับแล้วก็เดินไปได้นะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้แล้วก็เดินไปส่งครับได้นะได้ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวไปอันต่อไปกันเลย อันต่อไปเป็นอันนี้อันสุดท้ายแล้วครับ โอเค ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกนะเพียงแต่ มันจุกจิกครับ ถามว่ามันยากไหมไม่อะง่าย เป็น quest event ที่ ผมว่าก็ สนุกดีนะ ลูกเล่นใหม่ๆครับ โอเค มารับ quest ตรงนี้ โอเค อย่าถูก ชน จนคว่ำและอย่าใช้เครื่องร่อนเวหาเอ๊ะหมายความว่าวิ่งได้เหรอ อย่าให้เปื้อนอะไรแปลกๆเขาละ เอาเป็นว่าผมไม่วิ่งดีกว่า
Really got a lot going for it.
แต่เขาบอกว่าอ่ะลองวิ่งดู วิ่งได้ครับ อย่าถูกชนอย่าใช้เครื่องร่อนเวหาอันนี้วิ่งได้ครับอ๋อ มันแล้วแต่ด้วยว่าเขาบอกอืมแล้วแต่แต่ละร้านว่าจะห้ามอะไรบ้างร้านนี้ไม่ได้ห้ามว่าวิ่งได้ครับร้านนี้วิ่งได้นะ อืมผม ไปตรงนี้แล้วกัน
What's the hurry? What's the hurry? What's the hurry? What's the hurry?
ชิวๆเลย โอเค ช้ามาก โอ้โห นี่ไวที่สุดแล้วนะ ฝีมือของเชฟไม่เลวเลยจ้า โอเคครับ ส่งเสร็จแล้ว ได้มาหกสิบ หกสิบ Primogem โอเค ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำอีเวนต์ในเกมให้ดูกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากอะ่ะ ต้องดูเงื่อนไขแต่ละร้านด้วยครับ ว่าแต่ละร้านห้ามวิ่ง ห้ามวิ่ง ห้ามบิน แล้วก็อะไรอีก ว่ายน้ำนะครับ ห้ามโดนน้ำ เออ ต้องดูให้ดีๆครับ ว่าแต่ละร้านห้ามอะไรมั่งมันไม่เหมือนกันนะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับการ อุ้ย
I'm not done.
สำหรับการส่งอาหารในอีเวนต์นี้นะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ